ว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ Share of the Day ครับ
สนับสนุนโดย ไฟแช็กก๊าซโพลีไลเตอร์เรนโบว์และแบล็คแอนด์ไวท์ สายการบินนกแอร์ ก๊อกน้ำทองเหลืองซันว่า ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราติ่งฟง Oppo อาร์ เซเว่น Series
See the world in new angle. Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ สิบ พฤศจิกายนนี้
น้ำมันอเนกประสงค์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ คลายติดขัด หล่อลื่น ไล่ความชื้น ทุกปัญหาจบในกระป๋องเดียว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ จากสหรัฐอเมริกา โดยเลียงไทยวัฒนากรุ๊ป
อัลเปซินคาเฟอีนแชมพูสำหรับผู้ชาย จับตาดูให้ดีว่าขายดีมากแค่ไหน โดยยอดขายกว่า สอง ล้านขวดในเยอรมนี เฉพาะในปีที่ผ่านมา พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ที่วัตสันเท่านั้น อัลเปซินคาเฟอีนแชมพู วิศวกรรมเยอรมันเพื่อเส้นผมของคุณ
โบนัสปีนี้ยากหน่อยนะ
ไม่ยาก ลิปโพจัดให้ รีบเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรใส่ใต้ฝาบิ๊กด้วยลายมือ รับโบนัสแบบจัดเต็มกับลิปโพ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สิว ยิ่งแก้ปัญหายิ่งเพิ่มถึง สิบสอง ปัญหาผิว
ใหม่ Garnier Pure Active White ทเวล in วัน ด้วย Herbal Clear ช่วยจัดการสิวและ สิบสอง ปัญหาผิว
ดูใส ไรสิวใน เจ็ด วัน ใหม่แบบครีม
ช่วยด้วยค่ะ
พี่ไปต่อหมอด่วนเร็ว
อย่าเป็นไรนะคุณหมอช่วยด้วย
เพราะทุกๆชีวิตที่นี่ยังต้องการการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก ผมไม่เคยสงสัยเลยว่าเราทำไปเพื่ออะไร เพราะสิ่งที่เราทำอยู่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่
บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน
เด็กทุกคนมีสิ่งที่ชอบซ่อนอยู่ แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับพวกเขาโฟโมสโอเมก้ามีโอเมก้า สาม หก เก้า วิตามินดีสูงธาตุเหล็กสูง และวิตามิน บี สิบสอง สูง ส่งเสริมทุกการเรียนรู้ของเด็กโฟโมสโอเมก้ากล่องเล็กแค่ ห้า บาท
อึดอัดใช่ไหม Concept for Condo สู่อิสระแห่งไอเดียที่ไม่จำกัดบนพื้นที่จำกัด สุขอย่างมีสไตล์ในแบบของคุณ ในราคาเบาๆ ฉลาดเลือก เลือกคอนเซปต์
ใหม่ Revlon Photo Ready InstaFix Makeup ด้วยสูตรปรับกระจายแสงที่ให้ผิวเนียนใส รองพื้นแบบแท่งใช้ง่ายเพื่อผิวสวยที่คุณจะหลงรัก พิเศษผลิตภัณฑ์ Photo Ready ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
Revlon, love is on.
คุณโตจังที่ใส่กันเถอะงานจะเริ่มแล้ว
โหอย่างเตออะ
รุ่นพี่ครับ
จัดชุดใหม่ไซส์ใหญ่ไปเลย
โออิชิฟรุตโตโฉมใหม่ใหญ่ขึ้นให้สดชื่นอร่อยฟรุตฟรุตโออิชิทุกรสซื้อสองแถมหนึ่ง วันนี้ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้
เทสโก้โลตัสนกราคาถูกสุดๆสัปดาห์นี้ข้าวขวัญเรือนเจ็ดสิบเก้าบาท มรกตน้ำมันปาล์มสามสิบหกบาทน้ำปลาทิพรสยี่สิบห้าบาทถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ถูกสุดๆที่เทสโก้โลตัส
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระรามสี่คาเฟ่
พระรามสี่คาเฟ่ศูนย์รวมความสนุกครบวงจรเปิดบริการแล้วทุกวันเสาร์เวลาดีห้าทุ่มครึ่ง
เธอทั้งแสบ
ของที่โกงมาจากชาวบ้านทั้งนั้นน่ะเอามานี่เลยหยิบเลย
แสนซน
เจ้าจะให้ข้าจัดการกับเจ้ายังไงดีนะ
ถ้าก็รักเข้ามาอีกหน่อยคิดว่ากับข้าน้อยหน่อยสิดีไหมล่ะ
เธอ จะกลับมาป่วนอีกครั้ง
ในเมื่อเป็นองค์หญิงที่ทรงแต่งตั้งการกระทำและคำพูดของนางย่อมหมายถึงเกียรติของราชวงศ์
ฮองเฮาไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกวางใจได้เลยละเพคะ
องค์หญิงกำมะลอทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ทางช่องสาม Family ช่อง สิบสาม
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ Share of the Day